สวัสดีครับ วันนี้มาดู เยี่ยมสวนนะครับจะกำลังจะเป็นเกษตรกรนะครับ เตรียมพื้นที่เตรียมระบบน้ำสำหรับ การปลูกพริก ซี อาร์ หนึ่งหนึ่งสาม นะครับ ปลูกตะไคร้แล้วก็ปลูกมะเขือพวงนะครับสามอย่าง ในพื้นที่ทั้งหมดห้าไร่นะครับ ปั๊มน้ำเป็นโซลาร์เซลล์นะครับ ปั๊มออกมาขึ้นบ่อ พลาสติกปูนะครับแล้วก็ปล่อยลงมา ตามระดับนะครับ ปล่อยลงไปข้างล่างอันนี้พอดี เขาเรียกอะไรสะดือเหรอ ตรงนี้จุดนี้มันรั่วนะครับไม่ได้ทากาวนะครับเดี๋ยวก็เลยจะเปิดน้ำทิ้งก่อน แล้วค่อยปั๊มใหม่นะครับ ก็ทดสอบดูแรงดันน้ำนะครับก็พอใช้ได้เลยนะครับ เราจะต่อใส่กับระบบน้ำหยดนะครับ ที่จะใช้ในพื้นที่ส่วนด้านล่างก็ประมาณสี่ไร่นะครับสามไร่กว่า พื้นที่ประมาณสามไร่กว่า นะครับไถไปแล้วรอบนึงนะไถไม่ค่อยเข้าดินแข็งมากนะครับ ไถช่วงฝนยังไม่ตกนะครับ เดี๋ยวก็จะลงผ่านสามอีกรอบนึงแล้วก็ลงผ่านพรวนแล้วก็ยกร่องนะครับ ก็รอชม หลังจากเสร็จสิ้นนะครับ